กราบอาราธนา กราบอาราธนาธรรมองค์หลวงปู่ครับขอโอกาสน้อมกราบองค์หลวงปู่ด้วยความเคารพยิ่งเหนือเศียรเกล้า ลูกมีปัญหาธรรมอยาก อาราธนาองค์หลวงปู่เทศนาเรื่องจิตกับภพภูมิ เรื่องจิตกับภพภูมิครับจิตเตสังกิริเททุกขติปฏิกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองขุ่นมัว ด้วยเช่นกิเลสเอ้ยเมื่อจิตเศร้าหมองขุ่นมัวด้วยกิเลส เช่นโลภโกรธหลงย่อมเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าอาจไปสู่สุคติภูมิ ภพภูมิที่ไม่ดีอบายภูมิ การสวดมนต์เพื่อให้จิตสงบ แต่ถ้าจิตเรายังวิตกหรือว่าวุ่นอยู่ เรา แล้วเราตายกระทันหันในช่วงนั้นเวลานั้นเราจะไปทางไหนครับผม ขอโอกาสอาราธนาองค์หลวงปู่เมตตาด้วยครับ กราบองค์หลวงปู่ด้วยความเคารพเหนือเศียรเกล้าจาก ลูกไพบูลย์ มันก็ไปตามนั่นแหละ แต่ว่ามันเศร้าหมอง จิตมันเศร้าหมอง แต่ว่าตัวหนึ่งที่มันไม่ไปด้วยก็คือสติ ฟังนะลูกนะ ใช่เมื่อจิตมันเศร้าหมองคนมันขาดสติมันก็ไปตามนั้นมันดึงกันไม่อยู่มันรั้งกันไม่อยู่นี่แหละหลวงปู่ยังทุกข์มากในขณะที่หลวงปู่ประพฤติปฏิบัติธรรมใหม่ๆกลัวว่าจะไปลงนรกกลัวว่าจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานกลัวว่าจะเป็นเปรตเป็นอสุรกาย กลัวว่าจะเข้าสู่ทุคติภูมิ เมื่อจิตมันเศร้าหมอง เนี่ยเรื่องก็เรื่องมัน แต่หารู้ไหมว่า มันแก้กันได้ด้วยสติ นี่แหละที่บอกว่าหลวงปู่ทุกข์มาก ฟังในลูกนั้นนี่ภาคปฏิบัตินะตอนนี้นะ ภาคปริยัติใช่ลูกนั้น เมื่อจิตเศร้าหมองขุ่นมัวด้วยกิเลสเช่นโลภโกรธหลงย่อมเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าไปสู่สุคติภูมิคือภูมิที่ไม่ดีอบายภูมิการสวดมนต์เพื่อให้จิตสงบแต่ถ้าจิตเรายังวิตกอยู่ล่ะ มันว้าวุ่นอยู่เมื่อแล้วเราตายกระทันหันในช่วงนั้นเราจะไปทางไหนครับผมนั่นแหละมันก็ไปทางว้าวุ่นนั่นแหละ ไปทางที่จิตสุดท้ายสมมุติว่ามันว้าวุ่นอยู่เดี๋ยวนี้บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามอยู่นี่จิตสุดท้ายมันไม่ไม่มันไม่ว้าวุ่นขณะจิตสุดท้ายอย่างนั้นอ่ะ มันเกาะพุทโธได้ปั๊บมันก็แวบเข้าไปเลยในสุคติปั๊บ หลวงปู่ได้อุบายนี่ หลวงปู่จึงอาศัยการรู้ตัวและสติเป็นใหญ่ มันคิดโน่นคิดนี่คิดปรุงคิดแต่งไปเออมึงคิดไปเถอะกูไม่ไปกับมึง เห็นไหมล่ะ มึงตายแล้วก็จบตรงนั้นกูรู้อยู่ว่านี่กูไม่ไปกับมึง มึงคิดชั่วกูไม่ไปชั่วกับมึงนี่ นั่น ถ้าลูกยึดสติ ตรงนี้ได้ยึดตรงกลางได้ ลูกจะเข้าใจแจ่มแจ้งในธรรมะของพระพุทธเจ้า มันคิดโน่นคิดนี่มันเศร้าหมอง มันพองแผ้ว มันยึดมันถือมันไม่ยึดมันไม่ถือ เรายังไม่รู้มันไง แต่ว่าถ้าสติมากขึ้นเราจะทราบว่าเดี๋ยวนี้จิตมันเศร้าหมอง เราก็รู้ว่ามันเศร้าหมอง เดี๋ยวนี้จิตมันไม่เศร้าหมองเราก็รู้ว่ามันไม่เศร้าหมอง เห็นไหมลูกนี่เข้าสู่ภาคปฏิบัติแล้วตอนนี้ แล้วเมื่อจิตมันเศร้าหมอง เราไม่ไปกับมัน มันจะไปกันได้ยังไงล่ะ เพราะเสาหลักก็คือสติยังอยู่ มันไปไม่ได้สำหรับภาคปฏิบัตินะลูกนะ แต่ที่ลูกถามนี่เออถามในภาคปริยัติมันก็ไปเหมือนที่ลูกพูดจริง เวลาจิตที่มันเศร้าหมอง มันก็ไปแล้วจิตมันขุ่นมัวมันก็ไปแล้ว เพราะเราไปกับมันไงลูกลูกเข้าใจไหม เราไปกับมันเลยนะ ขึ้นรถไปคันเดียวกันเลยปั๊บไปเลยกับความเศร้าหมองแต่เราไม่ไปกับมันนี่ ความเศร้าหมองมันจะขึ้นรถไปตายโหงตายหาทางไหนก็ช่างมันที่ลูกเนี่ย ลูกก็อยู่เป็นปกติของลูกก็คือสติตอนนั้น นี่ นี่คืออุบายออกจากจิตเศร้าหมองที่จิตขุ่นมัว เป็นอุบายธรรมที่เลิศที่ประเสริฐ หลวงปู่ปฏิบัติตั้งแต่เป็นเป็นฆราวาสจนเห็นผลของมัน เนี่ยจนได้ดีเพราะตัวนี้แหละไม่มีใครสอนหลวงปู่หรอก ไปถามพระไปถามครูบาอาจารย์ก็ไม่มีใครทราบ โยจิตเศร้าหมองมันจะไปตกนรกหมกไหมนะจิตมันขุ่นมัวมันจะไปตกนรกหมกไหมอย่าให้ไม่คิดอย่างนั้น มีคิดมันก็ผิดแล้ว อ้าว จิตมันต้องนึกมันต้องตึกต้องต้องตองมันต้องมีชั่วมันต้องมีดีคู่กัน ใช่ไหมล่ะตอนแรกเราก็ไม่ทราบก็ซัดหนักเลย จะไม่ยอมจิตเศร้าหมองอย่าพุทโธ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 ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนพุทจิตเตือนตามไปโน่นไปนี่ตามโน่นตามนี่พุทโธพุทโธพุทโธอยู่ตลอดมันหนีไปก็ดึงมาดึงมาดึงมาไม่ได้เอาอะไรไปเข้าไปยุ่ง นั่นแหละมันจะเป็นพละกำลังพุทโธอะไรมันจะคิดได้ตลอดล่ะลูก เป็นไปไม่ได้ จิตมันก็มีการคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะสังขารขันธ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคิดดีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคิดชั่วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแม้จะเป็นกลางๆที่เรียกว่าอุเบกขาจิต นั่น มันก็ไม่ได้อยู่ตลอด กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมานี่เนี่ยอภยากิตจิตเป็นกลางๆนั่นแหละมันก็ไม่ได้อยู่ตลอดนะ จิตที่เป็นกุศลก็ไม่ได้อยู่ตลอดจิตที่เป็นอกุศลก็ไม่ได้อยู่ตลอด หลวงปู่ได้อุบายตัวนี้แหละ ก็เลยเราจะรู้รู้มันได้ว่ามันคิดหาวิมานอะไร มันคิดหาพ่อหาแม่มึงเลยดูดิหลวงปู่ใช้กับมัน มึงคิดดีทำไมมึงไม่ยอมคิดอ่ะ มึงคิดจะชั่วอย่างเดียวนี่ดีๆมึงไม่ชอบหรือไง ด่ามันมันก็ยิ่งโกรธโกรธแล้วมันก็ยิ่งคิดชั่วไปอีกนะ เห็นไหมล่ะนี่แหละเรื่องที่หลวงปู่ว่าหลวงปู่ทุกข์มาก เพราะไม่ต้องการให้จิตมันเศร้าหมอง ต้องการให้จิตมันผ่องแผ้ว นี่แหละมหาถาม มหาเรียกถามเรื่องนี้แหละ อืม ในตำราเรียนว่าจิตของพระอรหันต์ จะไม่เศร้าหมองอีก จิตจะผ่องแผ้วอยู่ตลอดจริงไหมครับ ผมก็ไม่ใช่พระอรหันต์นี่เราก็เลยว่างั้น จะมาถามผมแต่ผมจะพูดให้ฟังเรื่องหนึ่งนะ พูดถึงตำราก็ยกได้ เราเลยว่างี้ ในตำราก็พูดถึงว่า นิพพานธาตุสองอย่าง นี่เนี่ยอสุปาทิเสสนิพพานอนุปาทิเสสนิพพานเราว่าสอุปาทิเสสนิพพานธรรมดาธรรมชาติของขันธ์ห้ายังอยู่ ถ้าพูดถึงตามตำรา เมื่อจิตเอ้ยเมื่อเรียนในภาคปริยัติและเอามาปฏิบัติเมื่อจิตเข้าสู่ปฏิเวทะมันก็จะทราบทันทีว่าเศร้าหมองก็ทราบ ผ่องแผ้วก็ทราบ นั่น พระอรหันต์ท่านรู้ว่าเดี๋ยวนี้จิตเศร้าหมอง เดี๋ยวนี้ท่านรู้ว่าจิตผ่องแผ้วเพราะท่านทำลายสเปธรรมานัตตาแล้ว จิตก็ไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่จิตจะให้จิตมันผ่องแผ้วตลอดมันเป็นไปไม่ได้หรอก <laughs> มหาก็งง <laughs> นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน ตัวนี้ก็เจกเช่นเดียวกันขอให้ลูกที่ใช้ชื่อว่าไปบุญรับชาติ เป็นอันเดียวกัน ให้มีสติอยู่ตรงกลางนั่น มันเศร้าหมองก็ทราบ มันผ่องแผ้วก็ทราบจะให้มัน ไอ้ ไม่เศร้าหมองเลยจะให้มันผ่องแผ้วอย่างเดียวจะไม่ให้มันขุ่นมัวเลยเป็นไปไม่ได้ เพราะจิตไม่ใช่เราเราไม่ใช่จิตการปรุงการแต่งเป็นของสังขารขันธ์ก็ไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่จิต เราจะไปยึดมันที่ ถ้ายึดมันเออเกิดแน่นอนนะลูกพอเข้าใจที่หลวงปู่ พูดให้ฟังไหมเทศให้ฟังไหม ถ้าลูกไปยึดความเศร้าหมอง เออลูกไปตามมันลูกไปเกิดในทุกขติแน่นอนไม่สงสัยแต่มันเศร้าหมองอยู่ลูกจะไปตามมันที่กูไม่ได้เศร้าหมองกับมึงนี่ มึงเศร้าหมองก็เรื่องของมึงกูไม่ได้เศร้าหมองกูไม่ไปกับมึงนี่เห็นไหมล่ะตัวนี้ยังอยู่ แม้จะมีตัวกูตัวมึงแต่กูตัวกูไม่ได้เศร้าหมองมึงเศร้าหมองต่างหากนะ ใจก็ไม่ใช่กูกูไม่ใช่ใจหาวิธีออกแบบนี้ลูกจะเป็นตัวของตัวเองโดยที่ใจต่างหากจิตต่างหากกายต่างหาก รูปต่างหากเวทนาต่างหาก นี่หลวงพ่อปฏิบัติมาได้เป็นฆราวาสนะพอไปจับต้นชนปลายได้แล้วโอ้โหมันอยู่ตรงนี้เอง มันไม่ได้อยู่ที่ตรงเศร้าหมองไม่ได้อยู่ตรงที่ผ่องแผ้วมันอยู่ตรงสติตรงกลางเศร้าหมองข้าพเจ้าก็รู้ นั่นไม่เศร้าหมองข้าพเจ้าก็รู้ แต่ข้าพเจ้าไม่ไปกับตัวที่ไม่เศร้าหมอง จะยึดตัวที่ ไม่เศร้าหมองไว้มันก็ยังไม่ผิดเพราะว่าเราก็เริ่มต้นในภาคปฏิบัติ กูไม่ไปกับมึงนี่มึงจะไปนรกขุมไหนก็แล้วแต่นี่กูไม่ไปกับมึงนี่ มึงจะมาดึงกูไปกูไม่ไปนี่แหละลูกนี่พยายามออกแบบนี้ ไม่งั้น ลูกก็จะ ไปตามมัน ตัดมันไม่ขาดตัดความเศร้าหมองตัดแบบนี้ ตัดแบบไหนตัดแบบเห็นความเศร้าหมองมีอยู่ แต่เราไม่ไปเอาเอาความเศร้าหมองมาเป็นของเรา มันหมุนในใจ ใจจะเป็นจะตาย แต่กูไม่เป็นไม่ตายกับมึงอะ ใช้คำนี้แยกกันได้ง่าย หลวงพ่อปฏิบัติมาแล้วเป็นฆราวาสไม่มีใครบอกใครสอนหรอก เวลาที่ปฏิบัติไปปฏิบัติไปหากมันเป็นปัญญาของมันเอง ครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนแบบนี้นะที่สอนเรา ไอ้นอบเฮ้ย เพียงคิดก็เป็นอาบัติแล้ว เพียงคิดชั่วก็เป็นอาบัติแล้ว ห้ามคิดชั่วโดยเด็ดขาด เราก็สั้นเลยนั่น นี่คือคำสอนของครูบาอาจารย์ ถ้าไม่ได้บอกว่า เศร้าหมอง กับไม่เศร้าหมองให้มันต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่แต่ไม่ได้สอนเราท่านสอนอย่างนี้แล้วก็สั้นทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนพวกคิดอยู่นะก็พุทโธพุทโธพุทโธก็นำเข้าไปไม่ให้มันคิดอย่างอื่น ฉันอยู่ก็พุทโธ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  ยืนอยู่ก็ตามนอนอยู่ก็ตามหลับคาพุทโธ แม้แต่ฝันก็ยังพุทโธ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 ไปตลอดเห็นไหมล่ะเรียกว่าติดสมาธิอย่างขั้นรุนแรงแล้ว ไม่ได้ไปเอาอย่างอื่นเลยบิณฑบาต ก็พุทโธพุทโธพุทโธไม่เคยห่าง และไม่คุยกับใครง่ายๆเห็นไหมล่ะ สำรวมก็มันอยู่ภายในตลอดตลอดนี่แหละแล้วว่าพระพุทโธพระพุทโธไม่ออกจากใจจิตจากจิตจากใจเราตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมาพอหลวงปู่เป็นอย่างนี้นะ แต่เรียกว่าติดสมาธิเออนี่แหละที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ ใครจะติดสมาธิมากเท่าเรา นั่นแหละติดสมาธิขั้นต่ำด้วยติดสมาธิขั้นกลางด้วยติดสมาธิขั้นสูงด้วย ติดบริสุทธิ์ด้วย เห็นไหมล่ะ นั่นแหละที่บอกว่า ใครละสังโยชน์สิบยังไม่ได้ ผู้นั้น ก็ไม่สามารถที่จะเห็นกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาได้เลย ที่ลูกเขียนนี่ใช่ลูกเศร้าหมองแน่นอนละ แต่ถ้าลูกยึดความเศร้าหมองลูกต้องตกนรกทันทีไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทันที เป็นสุรกายเป็นเปรตทันทีแหละอย่าไปยึดมันที่เศร้าหมองก็ชอบทนอยู่อย่างนั้นกูไม่ไปกับมึงอ่ะมึงอย่ามาดึงใจกูไปกูไม่ไปกับมึง จนร้องโงมร้องไห้ก็ช่างมันกูไม่ไปกับมึงอ่ะ ถ้าขันจะแตกสลายกูไม่ไปกับมึง ดึงมาอย่างนี้นี่ขั้นเริ่มต้น อย่างนั้นจิตเตสังกิริเท ทุกขติปฏิปฏิกังขานี่ มันจะไม่ได้เกิดกับลูกอีก ไม่งั้นจะเกิดกับลูกนะ ถ้าฟังหลวงปู่ได้ฟังให้มันเข้าใจนะลูกนะหลวงปู่นี่ อธิบายฟังง่ายที่สุด นั่นแหละครูบาอาจารย์ไม่ได้อธิบายเหมือนหลวงปู่นะ ห้ามนะห้ามให้จิตมันเศร้าหมองจิตมันผ่องแผ้วตลอด ว่างี้นะแล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเรา ไม่ให้มี คำบริกรรมเอ้ยไม่ให้มีตัวอื่นเข้ามายุ่งกับคำบริกรรม จิตมันอยู่ในปฏิเวทะตลอดพูดให้พูดให้ฟังงี้ลูกนะมันไม่ออกมาจากปฏิเวทเลยนะ จิตจะอยู่งี้ตลอดตลอดตลอดกับเพื่อนหน่อยไม่ยอม กูกับมึงจะอยู่ร่วมโลกกูไม่ไปกับมึงแต่มันคิดแวบไปแล้ว เห็นไหมล่ะมันคิดแวบคืนไปโน่นคิดไปนี่ตะคุบปั๊บกูไม่ไปกับมึง ไอ้งี่เง่าเห็นไหมล่ะ ซัดกันอยู่อย่างนั้น ตามป่าตามเขานี่โอ้ยมัน ยิ่งไม่มีอะไรที่เข้ามายุ่ง น้ำฉันไม่ได้ฉันไม่ได้สนใจหิวกระหายไม่ได้เกี่ยว ข้าวอยู่ที่ไหนบ้านคนอยู่ที่ไหนไม่รู้เรื่อง จิตเข้าสู่ปฏิเวทะเป็นแบบนั้น ไม่ได้สนใจกับการหิวกระหายใดๆลูกไม่ได้คิด โอ้หิวโน่นเว้ยอยากโน่นเว้ยเอ้ยกินโน่นเว้ยไปอยู่ที่โน่นไม่ได้เคยคิด เมื่อจิตมันอยู่ปฏิเวทะตลอดนี้มันจะอยู่แบบสง่าผ่าเผยพึ่งผายสง่างาม นี่แหละเป็นอย่างนั้นเลย อย่าให้เอาความเศร้าหมองเข้ามายุ่งที่ลูก พอเข้าใจไหม ให้ยึดสติไว้กูไม่ไปกับมึงเอาตัวนี้ก่อนเอาเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วลูกจะออกจากเศร้าหมองเอง ใช่ตำราพูดจริงตำราวางไปจริงในตำราเหมือนที่ลูกพูดจริงนี่ก็เหมือนนี่จิตเต สังกิริเททุกกติปฏิกังขานี่ แบบ ที่บาลี วางไว้ เมื่อจิตเศร้าหมองมันก็เป็นไปอย่างนั้นปั๊บ ฆ่าไม่ได้หรอกลูกนั้น เนี่ยเดี๋ยวเราอย่าให้มันเศร้าหมองที มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะนี่แหละเศร้าหมองก็รู้นี่ไม่เศร้าหมองก็รู้เออตัวนี้ง่ายกว่า เอาตัวรู้ตัวนั้นให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นลูกจะเข้าใจเองจะเห็นคุณค่าแห่งสติเองตัวรู้ว่าโอ้ สง่าผ่าเผยพึงผายท่ามกลางมูดกลางคูดที่เป็นทองคำพูดง่ายทองคำเพชรนิจินดาโผล่ขึ้นท่ามกลางมูดท่ามกลางท่ามกลางคูดดูที่ นั่นแหละเอาทองคำตรงกลางนั้นอย่าไปเอาที่เศร้าหมองและไม่เศร้าหมองทางนอกเอาตัวที่เป็นดวงอาทิตย์เท อย่าเอาเฉพาะแสงที่ขุ่นมัวและก็สว่างดูพอเข้าใจไหม มันก็เหมือนดวงอาทิตย์ เราไม่เห็นสักทีดวงอาทิตย์เราเข้าไม่ถึงดวงอาทิตย์ เราไม่ขึ้นเข้าถึงดวงดาวไม่เข้าถึงดวงเดือนสักทีเห็นแต่แสงมันก็รู้ว่าดวงเดือนมันอยู่โน่นแต่เห็นแต่แสงมัน บางทีมันก็เศร้าหมองบางทีมันก็ผ่องแผ้ว งั้น สุภัททะ พระอริยบุคคล องค์สุดท้ายที่เป็นพระอรหันต์ มองดู ดวงเดือน พระจันทร์เต็มดวง วันที่พระพุทธเจ้าจะเข้าสู่มหาปรินิพพาน เห็นไหมล่ะ ตอนแรกก็สว่างสวัยพระจันทร์เต็มดวง เมฆหมอกมาบางที่ค่อยมืดเข้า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 เห็นไหมล่ะทำฉะนั้นมองแค่นั้นโอ้สว่างเลย อะไรสว่างนี่แหละเรียกว่า สติ กำลังปัญญาสว่างสวัยครอบโลกครอบจักรวาลอ๋อ จิตเดิมเทเป็นจิตผ่องใสนั่น เห็นไหมล่ะกิเลสสัญจรมาใหม่โอ้ตัวเดิมมันผ่องใสอย่างนั้นนั่นแหละมันก็ซัดกันตรงนั้นโค่นกันตรงนั้น สุภัททะก็เป็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายทันที เห็นไหมล่ะแต่ที่มันหาได้อันนี้ เศร้าหมองเราก็ทราบนี่ลูกคุณมัวยังไงก็ทราบไม่คุณมัวก็ทราบนี่ เราอย่าไปสนใจสิ่งนี้ไม่งั้น มัน จะเป็นโซ่คล้องเราลงในทุกขติทันที นี่แหละที่บอกว่าจิตเต สังกิริเท ทุกขติปาติกังค่า อย่าให้ตัวนี้เข้ามายุ่ง นี่พูดถึงในตำรา หลวงปู่ไม่ได้สนใจในของพวกนี้หรอกสนใจแต่นี่ตำราเดียวตำราใจตัวนั้น เราเราจะให้ใจเราถึงปริญญาให้ได้นี่ปริญญาใจอยู่นั่นด็อกเตอร์ใจอยู่นั่น อยู่ตรงนั้นตลอดตลอดนะลูกนะคงเข้าใจเนาะอย่าให้ความเศร้าหมองเข้ามาทำลายใจ ใจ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 ตัวแท้นะไม่ใช่ใจสมมุติตัวนี้นะใจสมมุติตัวนี้มันก็มีสุขมันก็มีทุกข์ของมันอย่าไปสนใจใจนี้อีก นั่นแหละอย่าไปสนใจกับความคิดที่ดีและไม่ดีให้สนใจอย่างเดียวก็ตัวรู้ตรงกลาง ให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้เศร้าหมองเดี๋ยวนี้ไม่เศร้าหมองเดี๋ยวนี้ใจดีเดี๋ยวนี้ใจไม่ดี กูไม่ใช่ใจใจก็ไม่ใช่กู กูไม่ได้ กูไม่ได้ตัวเศร้าหมองตัวเศร้าหมองก็ไม่ใช่กู ให้อยู่อย่างนี้ซะก่อนเอาตัวนี้แหละเป็นปฏิบัติเมื่อปฏิบัติตรงนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจิตจะเข้าสู่ปฏิเวท ลูกจะเข้าใจเองจะอ๋อหลวงปู่พูดจริงๆโอ้ใช่แล้วลูกเจอแล้วลูกเห็นแล้วแม้เห็นเพียงช้างพับหูงูแลบลิ้นลูกก็จะเข้าใจเองอ่ะโอ้ไม่ได้สนใจกับเศร้าหมองและไม่เศร้าหมองอีก คงเข้าใจนะลูกเนาะ นี่ตั้งใจลูกหนึ่ง เพราะเดี๋ยวนี้ ผู้ปฏิบัติส่วนมาก จะเป็นการปฏิบัติแบบสุ่มเดา ผู้ที่เรียนในปริยัติก็ไม่ได้เรียนด้วยความเคารพ ผู้ปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติด้วยความเคารพมันจึงยุ่งเหยิงวุ่นวาย นั่นตาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีวันที่จะจบสิ้น เอาตามที่พ่อพูดให้ฟังลูกนะ เมื่อทำอย่างนี้ไปเรื่อยไปเรื่อยจิตของลูกก็จะค่อยเข้าสู่ปฏิเวทะ ถ้าเป็นยังไงก็ค่อยเล่า ในภาคปฏิบัติให้พ่อฟังนะติดขัดจุดใดถามมา ถามในภาคปฏิบัตินะลูกนะ อย่ามายุ่งกับปริยัติลูก พอเราเรียนปริยัติแล้ว เดี๋ยวนี้เราปฏิบัตินะลูกนะ แล้วให้จิตเข้าสู่ปฏิเวทให้ได้ อืมไม่งั้น มันก็ ไม่ขาดจากกัน คิดว่าอย่างนี้พอปฏิบัติไปปั๊บอุ้ยปริยัติมาอย่างนี้นี่นี่มันไม่ขาดลูกพอเข้าใจไหม เรียนปริยัติแล้วก็ปฏิบัติตัดปริยัติออก นี่ปฏิบัติแล้วตอนนี้จิตจะเข้าสู่ปฏิเวทได้แต่ถ้าลูกยังไม่ตัดปริยัติออกปั๊บ อีที่เราเดินจงกรมอยู่นี่นั่งภาวนาอยู่นี่ปริยัติเอ้ยปริยัติว่ายังไงนะ หลวงปู่เป็นมาก่อนนะลูกนะ หลวงปู่เป็นมาก่อนขนาดอยู่ที่ ภูเมืองนะ มึงก็รู้อยู่นี่ มึงทุกข์แบบนี้วางที่ทำไมมึงยังไม่วางดูที่ลูกมันเอาปริยัติเข้าไป มันต้องหน้ามันต้องหน้าจิวหน้าขวานตาต่อตาฟันต่อฟันนี่อยู่ในขณะนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับภายนอก เสือกเอาปริยัติเข้าไปที่ วางมันก็จะวางเองของมันหรอไม่มีปริยัติเข้าไป เนี่ย มันจะดับตัวเศร้าหมองของมันมันก็ดับของมันเองดอก แต่ให้ปฏิบัติดังที่หลวงปู่เทศในฝั่งเมื่อกี้ลูกจะเข้าใจธรรมะ ได้เร็วขึ้น